สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้พี่นิดจะพาเพื่อนๆจัดสวนสวยด้วยไม้มงคล สวนสวยด้วยมือเรา สวนสวยด้วยไม้ยอดนิยมนะคะ ก็สิ่งที่จะต้องเตรียมและมีก็เป็นต้นไม้ที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ ประยุกต์ใช้นะคะ ไม่ต้องตามพี่นิดเป๊ะนะคะ วันนี้ก็จะมีชนิดแรกอันนี้เรียกว่า ซานาดูนะคะ ก็จะเป็นฟิโลเดนดอน1ชนิดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ในตระกูลเล็บครุฑนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเล็บครุฑเหรียญบาท มีขอบสีขาว โทนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ไม้ที่มีสีขาว สีด่างปะปนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล็บครุฑอีก1ชนิดนะคะ เล็บครุฑความเชื่อของไม้ในตระกูลนี้นะคะ ก็ปลูกเพื่อป้องกันภัยนะคะ ตัวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนตัวนี้สมใจปองนะคะ สมใจปองก็จะเป็นลูกเล็กๆที่เราจะนำมาจัดสวนถาด ในวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นบอนสีนะคะ ก็กำลังยอดนิยมในขณะนี้ และเล็กๆแบบนี้นะคะนำมาปลูกมารวมกันในกระถางเดียวกัน ตัวนี้ก็พลูบราซิลนะคะ ก็มาดูวิธีการขั้นตอนกันเลยนะคะ อันนี้คือหินนะคะ จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะคะ หรือ หินที่บ้านเพื่อนๆมีอยู่ก็นำมาใช้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหินเกล็ด นำมาตกแต่ง กระถางที่จะใช้ให้มี ขนาด ปากกว้างนิดนึงนะคะ จาก 13 นิ้วถึง 15 นิ้วนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ต้นไม้หลายๆต้นในกระถางเดียวกันนะคะ จะเป็นดิน เผา หรือพลาสติกได้นะคะ พลาสติกก็เบาดีนะคะ ตัวนี้ก็เคลื่อนย้ายได้ง่าย ถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ วันนี้พี่นิดจะใช้ตัวพลาสติกมาปลูกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูและทำตาม พี่นิดได้เลยนะคะ พี่นิดมาทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวนี้สามารถดูและทำตามคลิปได้นะคะ ต้นแรกในวันนี้ที่จะลงกระถางก็คือต้นซานาดูนะคะ ไม้ชุดนี้เซตนี้เป็นสวนไม้ชื้นนะคะ เป็นไม้ที่สามารถอยู่รวมกันได้ ชอบแสง ชอบน้ำ ชอบดินในลักษณะเดียวกันนะคะเวลาเพื่อนๆจัดสวนแบบนี้ต้องดูด้วยนะคะ ว่าต้นไม้ในแต่ละชนิดสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมนะคะ ไม้ที่แดดจัดเอามาไว้รวมกับตรงนี้ก็ไม่ได้อีกนะคะ ดูไม้ที่อยู่ในลักษณะเดียวกัน ก็หาไม้ต้นสูงๆนิดนึง อย่างตัวนี้ก็จะใช้เล็บครุฑเหรียญบาท ตั้งเป็นต้นสูง เสร็จแล้วก็ไล่ระดับลงมาในไม้ต้นเล็กๆนะคะ ไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆมองว่าสวยงามก็สามารถจัดได้ อันนี้ก็จะมีพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ตัวนี้เราใส่ไว้ด้านข้าง เวลาเขาย้อยลงมานะคะ ก็จะมีความสวยงามนะคะ ระยะลงได้ ราชินีหินอ่อนก็ใส่ลงไปด้านข้างนะคะ แล้วพลูงาช้างตัวนี้ก็ใส่อีกข้างหนึ่งนะคะ ไม้ประเภทนี้เขาจะมีสายระยะลงห้อยลงนะคะ ก็ดูเวลาวางต้นไม้ลงก็ให้มีความเหมาะสมพอดี พลูบราซิลนะคะ ก็วางแอบๆกันไว้ เวลาไม้เขาปรับตัวได้โตเต็มที่เขาจะมีความสวยงามมากนะคะ ใน รูปแบบของการจัดสวนชื้นลงกระถางแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นบอนสีนะคะ สาวน้อยปะแป้งเอาไว้ด้านหลัง เพราะว่าอันนี้ต้นเขาใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ตัวนี้ก็จะใส่ไว้ด้านหลัง และตัวนี้ก็จะเป็นฮกหลง นะคะ ฮกหลงก็ต้นไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็สามารถนำมาปลูกรวมกันได้ ตัดรากออกนะคะ ตัวนี้พี่นิดจะใช้ดินหมักมะขามนะคะ ใบมะขามใส่ลงไปตรงจุดที่ลงบอนสี เพราะว่าบอนสีจะชอบดินที่มีความเป็นกรด ก็ได้นำดินที่หมัก ใบมะขามนะคะ ตัวนี้เขาจะมีสีใบที่สวยใส่ตรงจุดที่ปลูกบอนสีนะคะ แล้วก็ตบดินลงไป แล้วก็ใช้หินนำมาตกแต่ง ใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ ก็เป็น ไม้กลายเป็นหิน หินแม่น้ำได้ในหลายลักษณะนะคะ ก็จัดวางลงไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แจกันนะคะ ไม่มีรู ตัวนี้จะเอามาปลูกบอนสีนะคะ บอนสีก็ชอบชื้นๆ เราก็สามารถใส่ ดินที่ปลูกบัวนะคะ ใส่ลงไปในแจกันนี้ เขาก็จะสามารถอยู่ได้ดีนะคะ นำมาปลูกบอนสีเล็กๆ ก็จะมีความน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ใช้ แจกันหรือกระถางที่ไม่มีรูในลักษณะอื่นได้นะคะ ตัวนี้พี่นิดมีแบบนี้ก็เลยนำแบบนี้มาใช้นะคะ เสร็จแล้วก็ เราจะใส่ดินที่ปลูกบัวนะคะ ปลูกบอนสีได้ สามารถปลูกบอนสีได้นะคะ ด้านหลังใส่ให้เต็ม ตัวนี้ก็จะเป็นหูเสือใบด่างนะคะ ก็นิยมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ขอบด่างๆแบบนี้ ใส่ด้านหลังให้เต็มติดกันก็เป็นเศรษฐีเรือนทองนะคะ อันนี้ก็ใส่รวมกันในกระถางเดียวกันนะคะ ใส่ให้แน่น ใส่ให้เต็มกระถาง สวนชื้นก็จะมีความสวยงามนะคะ มีทั้งราชินีหินอ่อน มีพลูบราซิล มีพลูงาช้างนะคะ เล็บครุฑ ใบหูเสือด่าง มีบอนสีนะคะ และก็มีสมใจปอง เพิ่มแต้มสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยสีสันของสมใจปองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินที่จะปลูกบอนสีลงไปในแจกันที่ไม่มีรูเขาสามารถอยู่ได้ บอนสีชอบชื้นๆแฉะๆนะคะ ใส่ลงไปลักษณะนี้ แล้วก็นำต้นบอนสี ลงไปปลูก และ น้ำ ที่เราจะใส่ลงไปเติมวิตามินให้กับบอนสีเพื่อช่วยระบบรากในวันนี้นะคะ ก็จะ ใช้ใครมี B1 นะคะ ก็คือน้ำยาเร่งรากแบบนี้ใช้แบบนี้ได้ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ลงไป 1 แก้วก็เทลงไปประมาณ ครึ่งฝานะคะ ครึ่งฝาใส่ลง ในแก้วแล้วก็จะเติมลงไป ใน แจกันที่เราปลูกบอนสี ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นระบบรากนะคะ ให้เกิดเร็วขึ้น ให้แข็งแรงเร็วขึ้น น้ำที่เหลือสามารถรดราดลงไปในกระถางที่เราปลูกต้นไม้นี้ได้อย่างสบายเลย เพราะว่าเป็นวิตามินที่บำรุงต้นไม้นะคะ ส่วนด้านหน้าที่เหลือพื้นที่แบบนี้ก็หาต้นไม้มาใส่ให้เต็มนะคะ ใครมีอย่างอื่นก็ใส่นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเกลียวทองนะคะ ต้นสุดท้ายที่กำลังปลูกนี้ เรียกว่าเกลียวทองก็อยู่ในตระกูลกวักนะคะ ก็เรียบร้อย ต้นไม้หลายชนิดรวมอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ ทำความสะอาดเช็ด เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ไปตั้งบริเวณที่ แสงแดดครึ่งวันนะคะ ตัวนี้แสงแดดประมาณครึ่งวัน อย่าไปโดนแดดจัดนะคะ เขาก็สามารถอยู่ได้สบาย พอหลังจากนี้ไปก็รดน้ำวันละครั้งนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ เป็นการจัดไม้หลายๆชนิดมารวมอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ นำไปตกแต่งได้ตามอเนกประสงค์ของเราเลยเพิ่มความสดชื่นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนานาพันไม้บายนิตยา เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ